หลังจาก ทำธุระต่างๆเสร็จ เด็กๆก็กินก็เล่นกัน กินกี่เท้าวัวทำไมจ๊ะ กะทิอุ้ยตะโก้โอ้ตะโก้จ๋า มอคค่าลาเต้น้องลาเต้ อุ้ยอย่าเลียก้น มอคค่า ชานมยังไง ชานมเดี๋ยวจ๋า เดี๋ยว เดี๋ยวจ๋าหล่อจังเลยเดี๋ยวหล่อจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหล่อจังเลย นางลาเต้กินเลยจ้ะ ลาเต้จ้ะ กินเลยจริง ลาเต้ ไม่สนใจเราเลยนะตะโก้ ตะโก้ชานมอุ้ยน้องเดวใจเย็นคุณเดวอย่าเพิ่งขออนุญาตถ่ายกะทิก่อนกะทิโอ้ กะทิจ้า เรียนเข้าไป เรียนเข้าไปเอา ฟาดกันอีกแล้ว โอเคเด็กๆเอ้ยอย่าตีกันเลย ปลองดองกันเป็นไหมปลองดองอะฮะปลองดอง เอ้ย เราก็สงบดีวันนี้มีกี่เท้าวัวเป็นเพื่อน น้องนัวผู้ไม่มัวหมองนะ แต่ดูมองแล้วดูเหมือนหมาเอาโอ้ก็หมานี่เนาะ กะทิกะทิกะทิ ตะโก้ตะโก้ตะโก้กะทิตะโก้กะทิ เฮ้ย กะทิตะโก้ตะโก้โอ้ ไว้กะทิแก่ เออตะโก้จีเออตะโก้ มองคะ โอ้ยเบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวจ๋านั่นอะไรจ้า ชานมหันมามองกล้องหน่อยสิ เอา เอาค่าเอาไปกันแล้ว โอ้ยเลียกันทำไม แล้วก็โดนชานมเลียสักเพลินเลยนะอืม นี่ น้องเดล กับน้องนัว น้องนัว น้องนัว นัวจ๋า กินเต็มเลยนะ คนก็ยังวิ่งกัน วุ่นวาย